สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง FreeStyle Chanel นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมพามาดูแล้วนะครับ กระต่ายในฟาร์มของผมมันมีกี่ตัวนะครับผม ก็วันนี้นะครับจะพามาอัปเดตกระต่ายตัวที่ท้องนะครับ ว่าคลอดมีกี่ตัวกันแน่นะครับ ก็ก่อนอื่นพามาดูเจ้าตัวพ่อพันธุ์นี้เลยนะครับ มาดูพ่อพันธุ์ก่อนนะครับ ว่าลักษณะของกระต่ายเนื้อเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ โครงสร้างใหญ่นะครับผม เนื้อเยอะนะครับ อันนี้คือเหมาะที่จะเป็นกระต่ายเนื้ออย่างแท้จริง ก็คือถ้ามีลักษณะแบบนี้นะครับผม ก็อัตราการเลี้ยงเนื้อนะครับ ถ้าสมมุติว่าชำแหละแล้วนะครับ ก็เอาหนังเอาขนออกนะครับ ก็จะเหลือแต่เนื้อ เนื้อนะครับ นี่ถ้าดูบริเวณสะโพกนะครับ ดูที่บริเวณขาหลังนะครับ สะโพก จะสังเกตได้ว่า ตัวนี้เนี่ยเนื้อเยอะมากนะครับผม ซึ่งถ้าพ่อพันธุ์ดีนะครับ ลูกที่ออกมาก็จะดีตามไปด้วยนะครับ อันนี้คือหลักการคิดง่ายๆนะครับ ก็ผมพามาดูนี่นะครับ ใกล้ๆนะครับ เคยดูไปบ้างแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าวันนี้พามาชมมาดูใกล้ๆว่าดูนะครับ ลักษณะกล้ามเนื้อของเขานะครับ มีแต่เนื้อนะครับเนี่ยนี่ครับ ถ้ากระต่ายเนื้อเนี่ย ถ้าเราใช้เวลาในการเลี้ยงน้อยนะครับ ก็จะทำให้เราประหยัดนะครับ ประหยัดต้นทุนในการเลี้ยงนะครับผม ถ้าพ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ มีลักษณะเลี้ยงง่ายโตเร็วแบบนี้นะครับ อย่างที่เห็นในรูปนะครับ มีเนื้อเยอะแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยลดระยะเวลาการเลี้ยงนะครับ เพราะว่ากระต่ายโตเร็วแล้วก็ส่งให้กับลูกค้าหรือว่าส่งให้กับผู้ที่รับซื้อเพื่อเอาไปทำเป็นกระต่ายเนื้อนะครับ แล้วก็จะระยะเวลาก็จะสั้นลงนะครับ อันนี้คือลักษณะของกระต่ายเนื้อนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้สมบูรณ์มากนะครับ สีเทาดำนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูกระต่ายนะครับที่ คลิปที่แล้วผมพามาดูแล้วว่ากำลังท้องอยู่นะครับ ตอนนี้คลอดแล้วนะครับ อันนี้คือพ่อของเขานะครับ คลอดแล้วน่าจะได้ น่าจะเจ็ดตัวนะครับ ตอนนี้เหลือเจ็ดตัวนะครับ คลอดออกมาแปดตัวนะครับ ตายไปตัวหนึ่งนะครับ นี่ไหมครับ เนื้อล้วนๆนะครับ นี่สะโพกใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ พ่อพันธุ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผม เท้าดำนะครับ ไปเราไปดูแม่พันธุ์กันนะครับ ที่กำลังท้องกำลังคลอดแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวเมียตัวนี้ ดำภูพานหนึ่งครับ ลูกออกมานะครับ ก็มีสีดำสองตัวนะครับ สีดำและแม่สองตัวนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นสีเทาเหมือนพ่อเมื่อสักครู่นะครับ คลอดแล้วนะครับ เพิ่งคลอดได้ สองสามวันนะครับ ตอนนี้ก็มีพี่ๆเป็นเพื่อนนะครับ จองมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคอกต่อไป คลิปต่อไปผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าคอกนี้เนี่ย โตแล้วจะมีลักษณะแบบว่าการเจริญเติบโตเป็นแบบไหนนะครับผมเพราะคอกที่แล้วนะครับ ก็หนึ่งเดือนก็ได้ประมาณเจ็ดขีดนะครับ หนึ่งเดือนได้ประมาณเจ็ดขีดนะครับ เดี๋ยวคอกนี้เนี่ยผมดูแล้วค่อนข้างโตนะครับ ออกมาแล้วตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับลูกกระต่ายคอกนี้ครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ